เรื่องนี้อาจเริ่มจากคำอธิษฐานของใครสักคน ในบ้านไม้เงียบๆกลางหุบเขา มีเด็กหญิงคนหนึ่ง เธอมักนั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง กับตะเกียงเก่าๆ และตุ๊กตาขาดขาด ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอเลย มีเพียงความเงียบที่อยู่เป็นเพื่อนเธอ บ้านหลังเล็กที่เก่าและทรุดโทรม แต่มันคือโลกทั้งใบของเธอ ทั้งเงียบและห่างไกลจากทุกคน ทุกเย็น เธอจะกอดกระต่ายตุ๊กตาตัวเก่าของเธอ แล้วเล่านิทานให้มันฟัง เพราะไม่มีใครที่จะฟังเรื่องของเธอเลย และเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เธอจะขึ้นไปบนเนินเขา นั่งมองดวงดาว แล้วกระซิบเรื่องเล่าเบาๆ เหมือนฝากไปกับฟ้า คืนหนึ่ง ดาวตกเส้นหนึ่งตกลงมาจากท้องฟ้า เธอหลับตาแน่น แล้วขอพรในใจ ขอให้มีใครสักคนอยู่เคียงข้างหนูบ้าง ขอแค่สักคนเดียวก็พอค่ะ ที่โรงเรียน เธอมักก้มหน้าเสมอ ไม่ใช่เพราะเธอไม่มีเสียง แต่เป็นเพราะเธอไม่แน่ใจว่าจะมีใครอยากฟังเรื่องราวของเธอบ้าง และในคืนนั้นดวงดาวดวงเดิมปรากฏขึ้นอีกครั้ง และที่หน้าต่างมีกระต่ายตัวหนึ่งรอเธออยู่ แต่ละคืนผ่านไปโดยไม่มีคำพูดใด มีเพียงเธอกับกระต่ายนั่งข้างกันเงียบๆ และรู้ว่าความเงียบนั้นไม่ใช่ความเหงาอีกต่อไป คืนหนึ่ง ดวงดาวค่อยๆโอบล้อมตัวเธอ และแสงจันทร์ค่อยๆนำทาง เหมือนพาเธอเดินข้ามจากโลกสู่ดินแดนแห่งความฝัน ในที่แห่งนั้นเธอวิ่งเล่นได้อย่างอิสระ เธอหัวเราะได้ดังเท่าที่ใจเธอต้องการ จนเธอลืมไปแล้วว่าเธอเคยเหงา ไม่มีคำพูดใดๆ มีเพียงมือเล็กๆของเธอที่สัมผัสจมูกกระต่าย และดวงตาที่เชื่อว่ายังมีคนที่รักเธออยู่ วันหนึ่ง เธอเริ่มกล้าที่จะพูดหน้าชั้นเรียน พร้อมรอยยิ้มที่เก็บไว้ในใจ เริ่มฉายออกมาทีละนิดทีละนิด แต่แล้ว กระต่ายก็หายไป เหลือเพียงความว่างเปล่า ทำให้หัวใจเธอเงียบลงอีกครั้ง แต่เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งพูดอยู่กับเธอแบบที่ไม่ได้ยินด้วยหู แต่เธอสัมผัสได้ด้วยหัวใจ เป็นเสียงที่อบอุ่นและเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ในคืนนั้น เธอมองฟ้าอีกครั้ง และดวงดาวดวงนั้นก็ยังอยู่ที่เดิม เหมือนเสียงกระซิบจากสวรรค์ที่บอกว่า เราไม่เคยจากเธอไปเลย และถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มีใครอยู่กับคุณเลย โปรดจำไว้ว่า เราจะไม่ทิ้งเจ้าไว้ให้เป็นลูกกำพร้า แต่เราจะมาหาเจ้า พระวจนะยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบแปด